สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีดูอินเทอร์เน็ตนะครับ เห็นสมเด็จ ของท่านเจ้าคุณนอนะครับ เป็นสมเด็จหลังอุ เลยนึกถึงพระที่บ้านนะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีพุทธลักษณะคล้ายๆกันนะครับ สร้างก็ไล่อายุการสร้างก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ประมาณปี10กว่าๆนะครับพระรุ่นนี้ เป็นของท่านใดมาดูกันเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นพระประธานนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นของพ่อท่านใดดูนะครับ เป็นของหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก นะครับ รุ่นนี้ สมเด็จรุ่นนี้สร้างค่อนข้างน้อยนะครับ พบเจอค่อนข้างน้อยนะครับ เข้าใจว่าสร้างไม่น่าจะมากนะครับ มีด้วยกัน3แบบนะครับ คือด้านหน้าที่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ด้านหลังจะเป็นแบบเหรียญแหนบพัดยศนะครับ เหรียญพัดยศ กับหน้าที่เป็นเหรียญรุ่น3แบบนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งจะเป็นพระพุทธ เป็นพระประธานนะครับ ที่เขียนอักขระขอมด้านข้างว่าพุทโธนะครับ ส่วนด้านหลังของสมเด็จพุทโธนั้นจะเป็น น่าจะเป็นหน้าเหรียญพัดยศนะครับ จะมีด้วยกัน3แบบนะครับ นี่มาดูเนื้อหากันบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อหาค่อนข้างแกะน้ำมันตังอิ้ว เนื้ออมเหลืองค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เนื้อหาดี พระโรงงานนะครับ เป็นลักษณะการกดแบบพระโรงงานพิมพ์จะค่อนข้างสวย องค์นี้สร้างประมาณปี 14 ถึง 16 นะครับ พอลงหนังสือปี 2516 ด้วยนะครับ รุ่นนี้ แต่ไม่ได้ระบุปีสร้าง เข้าใจว่าน่าจะสร้างปี 16 บวกลบอะครับ ประมาณนั้นนะครับ คือทันหลวงพ่อหอมแน่นอนนะครับ เพราะตอนที่หนังสือลงหลวงพ่อหอมยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อหอมท่านมรณภาพปี 2520 นะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อหาองค์นี้พระ เก็บแบบหิ้งๆธรรมชาตินะครับ มีเสน่ห์มากนะครับ พระสไตล์นี้ทำให้ดูง่ายนะครับ พระที่มีธรรมชาติเยอะๆนะครับ เห็นไหมครับ พระเก่าที่เก็บ หิ้งเก็บบ้านๆนะครับ เห็นไหมฮะ เสน่ห์เขา มีลาว่านมีอะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างสวย ของปลอมยังไม่มีนะครับ แต่ค่อนข้างหายากครับ พบเจอน้อยนะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้ โอเคครับ วันนี้มาให้ดูนะครับผม